พบกันอีกครั้งกับช่องร้อยเรื่องราว Podcast ครับ วันนี้เราจะมาสำรวจข้อมูลเจาะลึกเอ่อศึกเจ้าแห่งปลาน้ำจืดครับ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุร้าย สองนักล่าที่หลายคนสงสัยในความน่าสะพรึงกลัวของมัน นั่นก็คือปลาชะโดยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียบ้านเรานี่เอง แล้วก็ปลาปิรันยาเพชฌฆาตจากกลุ่มน้ำอเมซอนครับ คำถามยอดฮิตเลยที่เข้ามาเยอะมากก็คือว่าเอ่อระหว่างสองตัวนี้เนี่ยใครกันแน่ที่ โหดกว่า ดุร้ายกว่า อันตรายกว่ากัน วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบกันครับ จากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งที่เราไปรวบรวมมา ทั้งบทความงานวิจัย แล้วก็มีข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้วย มาดูกันว่าเรื่องเล่าตำนานกับความจริงเป็นยังไง แล้วใครคือสุดยอดนักล่าตัวจริงกันแน่ โอเค เริ่มกันที่ปลาปิรันย่าก่อนเลยไหมครับ คือภาพจำแรกที่คนส่วนใหญ่นึกถึงเนี่ย ผมว่านะ ต้องมาจากหนังฮอลลีวูดแน่ ๆ เลย ไอ้ภาพฝูงปลาแบบกระหายเลือด รุมถึงเหยื่อจนเหลือแต่กระดูกในพริบตา อย่างในหนังปิรันย่า สามดี นี่คือติดตามมากเลยครับ มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่าครับ
อืม ภาพจากหนังนี่ต้องบอกเลยค่ะว่าสร้างความเข้าใจผิดไปเยอะมากเลยค่ะ คือความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะค่ะ ปลาปิรันย่าจริงๆเนี่ยมีมากกว่า สามสิบ ชนิดเลยนะคะ และที่สำคัญคือไม่ใช่ทุกชนิดที่ดุร้ายแบบในหนังค่ะ
อ้าว ไม่ใช่ทุกชนิดเหรอครับ
ค่ะ มีบางชนิดที่กินทั้งพืชแล้วก็สัตว์ หรือบางชนิดก็เป็นมังสวิรัติไปเลยก็มีค่ะ อย่างเช่น โทมาตีดเคมูนานีชนิดนี้กินแต่สาหร่ายใต้น้ำเป็นหลักเลย
โห มีปิรันย่ากินพืชด้วยเหรอครับเนี่ย อันนี้ผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย นึกว่ากินเนื้ออย่างเดียวซะอีก
ใช่ค่ะ แล้วชนิดที่เอ่อสร้างชื่อเสียหรือชื่อเสียงในทางน่ากลัวให้กับวงวานมากที่สุดก็คือปิรันยาแดงหรือ Pygocentrus nattereri ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในสารคดีหรือในภาพข่าวต่างๆ นั่นแหละค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ก็ยังมีญาติสนิทๆของมันอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกปลาเปคู หรือปลาคูอย่างโคโลโซมามาโครโพมุมนะคะ พวกนี้ฟันจะต่างออกไปลักษณะจะคล้ายๆ ฟันกรามมนุษย์แล้วก็กินพืชเป็นหลัก จนได้ฉายาว่าปิรันย่ามังสวิรัติไปเลย ซึ่งในบ้านเราเนี่ยก็นิยมเลี้ยงกันนะคะ เป็นทั้งปลาเศรษฐกิจแล้วก็ปลาสวยงามด้วยค่ะ
อืม ถึงจะมีชนิดกินพืช แต่แค่ได้ยินชื่อปิรันย่าเนี่ย คนก็ยังนึกถึงฟันอันน่ากลัวของมันอยู่ดีนะครับ ลักษณะฟันของพวกมันจริง ๆ เป็นยังไงครับ
เรื่องฟันนี้เป็นจุดเด่นจริง ๆ ค่ะ ฟันของปิรันย่าโดยเฉพาะชนิดที่กินเนื้อนะคะ จะมีแถวเดียว เรียงตัวสบกันได้สนิทพอดีเลย คมกริบเหมือนใบมีดโกนเลยค่ะ ลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม สูงประมาณสัก สี่มิลลิเมตร โครงสร้างเคลือบฟันก็แข็งแรงคล้ายๆ กับของปลาฉลามเลยค่ะ แล้วที่น่าทึ่งก็คือ ฟันพวกนี้เนี่ยสามารถหลุดแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ได้ตลอดชีวิตเลยเป็นชุดๆเลยค่ะ
โห งอกใหม่ได้ตลอดชีวิต เหมือนฉลามเลยเหรอครับ แล้วพลังกัดล่ะครับ มันสมกับความคมของฟันไหม
เอ่อพลังกัดนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะ อย่างปิรันย่าดำหรือ Serrasalmus rhombeus ซึ่งถือเป็นชนิดที่ใหญ่ที่สุดที่ยังพบได้ในปัจจุบันนะคะ ตัวนี้สามารถกัดได้แรงถึง เจ็ดสิบสอง ปอนด์หรือประมาณ สาม เท่าของน้ำหนักตัวมันเองเลยค่ะ
สามเท่า
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพแรงขนาดนั้นอัดแน่นอยู่ในขากรรไกรเล็ก ๆ ดูสิคะ แต่ถ้าเทียบกับบรรพบุรุษที่สูญพันธุ์ไปแล้วอย่าง Megapiranha paraensis อันนั้นยิ่งกว่าค่ะ คาดการณ์กันว่ามีแรงกัดเฉพาะตรงส่วนปลายขากรรไกรสูงถึง หนึ่งพันหกสิบแปด ปอนด์หรือราวๆ ห้าสิบ เท่าของน้ำหนักตัวมันเลยทีเดียว
ห้าสิบ เท่า โอ้โห แรงกัดมหาศาลจริง ๆ ครับ พอพูดถึงความน่ากลัวก็ต้องถามถึงเรื่องที่มันทำร้ายคน ไอ้เรื่องเล่าที่ประธานาธิบดีทีโอดอร์รูสเวลต์ของสหรัฐ ไปเจอที่บราซิล แล้วเห็นปิรันย่ารุมกินวัวทั้งตัวในพริบตา อันนี้ล่ะครับ มันจริงเท็จแค่ไหนครับเรื่องนี้
อ๋อ เรื่องของรูสเวลต์นี่เอ่อถือเป็นต้นตอสำคัญเลยค่ะ ของตำนานความโหดเหี้ยมเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ถูกจัดฉากขึ้นมาค่ะ
จะฉาก
ใช่ค่ะ โดยชาวบ้านในท้องถิ่นตอนนั้นนะคะ คือพวกเขาจับปิรันย่าจำนวนมาก มาขังไว้ในส่วนหนึ่งของแม่น้ำที่กั้นเอาไว้ แล้วก็จงใจอดอาหารพวกมันนานหลายวันเลยค่ะ พอประธานาธิบดีรูสเวลต์เดินทางมาถึง ก็โยนวัวที่ตายแล้วลงไป ทีนี้ปลาที่มันหิวโซกันมานาน พอเจออาหารก็ต้องรุมถึงกันอย่างบ้าคลั่งเพื่อแย่งชิง เป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดนะคะ ภาพนั้นมันก็เลยสร้างความตื่นตะลึง แล้วก็ทำให้เรื่องราวความดุร้ายเนี่ยถูกบอกต่อไปทั่วโลกเลยค่ะ
โหจัดฉากกันขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย แสดงว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ดุร้ายกับคนขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ การโจมตีมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นเอ่อเกิดขึ้นน้อยมากๆเลยค่ะ กรณีส่วนใหญ่ที่มีการบันทึกไว้นะคะ มักจะเป็นการที่ปลาเข้าไปกัดแทะซากศพค่ะ
อ๋อ ซากศพ
ใช่ค่ะ หลังจากที่คนเสียชีวิตไปแล้วจากสาเหตุอื่น อย่างเช่น อุบัติเหตุทางน้ำหรือการจมน้ำ ส่วนกรณีที่ทำร้ายคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมักจะเป็นการกัดเพียงครั้งเดียวแล้วก็หนีไป ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการที่ปลาตกใจ หรือเป็นการป้องกันตัว โดยเฉพาะเมื่อมีคนเข้าไปใกล้อาณาเขตที่มีรังไข่หรือมีลูกอ่อนของมันนะคะ อย่างมีงานวิจัยเกี่ยวกับ Serrasalmus spilopleura ก็พบพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกันค่ะ
หมายความว่าที่กัดคนส่วนใหญ่คือป้องกันตัวไม่ใช่ตั้งใจล่าเหยื่อเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นลักษณะนั้นมากกว่าค่ะ คือเสียงดัง การตีน้ำแรงๆ หรือว่ากลิ่นเลือด อาจจะดึงดูดความสนใจของปลาได้บ้างนะคะ ในบางสถานการณ์ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมนุษย์ที่สุขภาพดีว่ายน้ำปกติ ไม่ได้ทำท่าทางคุกคามอะไร มักจะถูกปิรันย่าเมินเฉยค่ะ แต่แน่นอนว่าก็มีรายงานผู้เสียชีวิตจากปิรันย่าอยู่บ้างจริง ๆ นะคะ เช่น กรณีของคนเมาที่ตกน้ำหรือว่าเด็กหญิงที่ถูกรุมกัด แต่ว่านั่นก็ถือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักค่ะ ถ้าเทียบกับจำนวนประชากรปลาและคนที่ใช้ชีวิตอยู่ริมแม่น้ำหรือตำนานที่เล่าขานกันมานะคะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าภาพลักษณ์โหดเหี้ยมส่วนใหญ่ มาจากการปรุงแต่ง แล้วก็สถานการณ์พิเศษซะมากกว่า แล้วไอ้ภาพการรุมกินอาหารอย่างบ้าคลั่ง ที่เราเห็นในคลิปวิดีโอล่ะครับ ถ้ามันไม่ใช่เพราะความกระหายเลือดโดยธรรมชาติ แล้วมันเกิดจากอะไรครับ
ค่ะ พฤติกรรมที่เรียกว่า feeding frenzy หรือการรุมกินอาหารอย่างบ้าคลั่งเนี่ย จริง ๆ ไม่ได้เกิดจากนิสัยกระหายเลือด หรือความโหดเหี้ยมอะไรเลยนะคะ แต่มันเป็นผลโดยตรงจากการแข่งขันเพื่อความอยู่รอดค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่า มีอาหารชิ้นหนึ่งหล่นลงไปท่ามกลางฝูงปลาที่อาจจะกำลังหิวโหย หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่อาหารขาดแคลน ปลาทุกตัวก็ต้องพยายามแย่งกันกินให้ได้มากที่สุด เร็วที่สุดเพื่อให้ตัวเองรอด มันเป็นสัญชาตญาณตามธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ มีการศึกษาพบด้วยซ้ำค่ะว่าปิรันยาบางชนิดสามารถปล่อยสารเคมีออกมาเป็นสัญญาณเรียกพวกพ้อง เมื่อเจอแหล่งอาหารเพื่อให้มาร่วมกันกินได้เร็วขึ้นค่ะ
อ๋อ เป็นเรื่องของการเอาตัวรอดไม่ใช่ความโหดร้ายสินะครับ
ใช่ค่ะ แล้วจริงๆ แล้วเนี่ยปิรันยามีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศนะคะ มันเป็นเหมือนเอ่อเจ้าหน้าที่เทศบาลประจำแม่น้ำเลยค่ะ คอยเก็บกินซากสัตว์ที่ตายในแม่น้ำช่วยทำความสะอาดแหล่งน้ำ การที่พวกมันรวมกันเป็นฝูง จริง ๆ แล้วเหตุผลหลักเลยคือเพื่อป้องกันตัวเองค่ะ จากผู้ล่าที่ตัวใหญ่กว่า
ป้องกันตัวเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ อย่างเช่น พวกจระเข้เคมาน นากยักษ์ โลมาแม่น้ำ หรือนกกินปลาขนาดใหญ่ ไม่ใช่รวมฝูงเพื่อจะไปล่าเหยื่อใหญ่ ๆ แบบในหนังเลยค่ะ ความก้าวร้าวของมันจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ก็ต่อเมื่ออยู่ในสภาวะที่กดดันมากๆ เช่น ช่วงภัยแล้งที่น้ำน้อยลง แอ่งน้ำแคบลง อาหารหายากขึ้น หรือแหล่งอาศัยตามธรรมชาติถูกรบกวนนะคะ
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ ปิรันย่ากลายเป็นเหมือนจำเลยของวงการภาพยนตร์ไปเลยนะเนี่ย ถูกเข้าใจผิดไปเยอะมากจริง ๆ ทีนี้ถึงคราวของนักล่าจากเอเชียเราบ้าง ปลาชะโดที่หลายคนบอกว่าดุกว่าปิรันย่าเสียอีก
ค่ะ เมื่อถึงคิวของปลาชะโด หรือชื่อวิทยาศาสตร์คือ Channa micropeltes นะคะ ถ้าเป็นต่างประเทศจะรู้จักในชื่อ Giant Snakehead หรือโทมันค่ะ ส่วนบ้านเราก็เรียกปลาชะโดนี่แหละค่ะ จัดเป็นปลาขนาดใหญ่ที่สุดในวงปลาช่อน หรือ Snakehead Family ซึ่งวงนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องความเป็นปลานักล่าอยู่แล้วค่ะ
ใหญ่ที่สุดในวงนี้ขนาดตัวมันประมาณไหนครับ แล้วที่ว่าหน้าตาคล้ายงูนี่จริงไหมครับ
โตเต็มที่ตามธรรมชาติอาจจะยาวได้ถึง หนึ่ง เมตร หรือมีรายงานว่าถึง หนึ่งจุดห้า เมตรเลยนะคะ หนักได้ถึง ยี่สิบ กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ
เมตรครึ่ง หนัก ยี่สิบ โล
ค่ะ แต่ถ้าเลี้ยงในตู้ส่วนใหญ่ก็จะโตได้ประมาณ ส มถึงสามจุดห้า ฟุตค่ะ ลำตัวจะค่อนข้างกลมยาว ส่วนหัวจะแบนๆ แล้วก็ปากกว้าง ซึ่งถ้ามองจากด้านบนแล้วจะคล้ายหัวงูค่ะ เลยเป็นที่มาของชื่อ Snakehead ในภาษาอังกฤษ สีสันของมันก็น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่ามันเปลี่ยนไปตามวัยค่ะ ตอนเป็นลูกปลาตัวเล็กๆ ที่เรียกว่าลูกครอก หรือบางทีก็เรียกชะโดป๊อกนะคะ จะมีแถบสีสดใสตัดกันชัดเจนเลย ทั้งสีดำ สีส้ม สีเหลือง แล้วก็มีหางสีแดงสวยงามมากค่ะ แต่พอโตเต็มวัยหรือที่นักตกปลาเรียกว่าชะโดแมลงภู่หรือชะโดถ่าน สีจะเข้มขึ้น กลายเป็นสีน้ำตาลอมเขียว หรือดำทะมึนไปเลย เพื่อใช้พรางตัวในการซุ่มโจมตีเหยื่อค่ะ
เรื่องความดุร้ายนี่กิตติศัพท์ได้ยินมาหนาหูมากครับ บางคนบอกว่าดุกว่าปิรันย่าเยอะเลย อันนี้จริงเท็จแค่ไหนครับ เห็นมีข่าวทำร้ายคนอยู่เรื่อยๆด้วยนะครับ
อืม ถ้าเทียบกันตัวต่อตัวนะคะ ต้องยอมรับว่าปลาชะโดดุร้ายแล้วก็ก้าวร้าวมากค่ะ จัดเป็นปลาที่โตเร็วที่สุด แล้วก็ก้าวร้าวที่สุดชนิดหนึ่งในวงปลาช่อนเลยค่ะ ขากรรไกรแข็งแรงมาก ประกอบกับฟันที่แหลมคมเหมือนเข็มหรือมีด ใช้สำหรับงับ แล้วก็ฉีกเหยื่อให้ขาดได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวเลยค่ะ มีภาพถ่ายให้เห็นบ่อยๆ เลยค่ะ พวกปลาทับทิมหรือปลานิลที่โดนชะโดกัดกลางลำตัวขาดครึ่งท่อนในการงับครั้งเดียวเลยค่ะ
กัดทีเดียวขาดครึ่ง โหดมากครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นนักล่าประเภทซุ่มโจมตีหรือ ambush predator นะคะ การจู่โจมจะรวดเร็วรุนแรง แล้วก็มักจะเกิดเสียงดังป๊อกหรือจ้วบจากการงับเหยื่อด้วยความแรง นิสัยหวงถิ่นก็รุนแรงมาก โดยเฉพาะช่วงฤดูผสมพันธุ์ประมาณเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนค่ะ ตัวผู้จะดุร้ายเป็นพิเศษเลย คอยดูแล ปกป้องรังไข่แล้วก็ลูกอ่อนที่ว่ายตามเป็นฝูง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าชะโดครอก หรือพฤติกรรมที่เรียกว่าชะโดตีแปรงอะค่ะ คือมันจะโจมตีทุกสิ่งที่เคลื่อนไหวเข้ามาใกล้รัง ไม่ว่าจะเป็นปลาอื่น สัตว์อื่น หรือแม้แต่มนุษย์ มีรายงานยืนยันจากทั้งหน่วยงาน ยู เอส จี เอส ของสหรัฐในพื้นที่ที่มันเป็น Alien Species นะคะ แล้วก็ข่าวในไทยเองที่มีคนถูกปลาชะโดกัดทำร้ายจนบาดเจ็บ เพราะเข้าไปใกล้บริเวณที่มันเลี้ยงลูกอ่อน แม้จะยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าเคยฆ่าคน แต่ก็สร้างบาดแผลฉกรรจ์ได้สบายๆเลยค่ะ
ดุขนาดนั้นเลย โดยเฉพาะตอนมีลูกอ่อน และเรื่องเล่าแปลก ๆ ที่ผมเคยได้ยินมาอย่างเช่น มันเดินบนบกได้ หรือว่าไปที่ไหนนี่ปลาอื่นหมดบ่อเลย อันนี้จริงไหมครับ
อ๋อ อันนั้นเป็นเรื่องที่ถูกขยายความเกินจริงไปค่ะ ปลาชะโดไม่ได้มีขาเดินบนบกเหมือนสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ แต่มันมีอวัยวะพิเศษช่วยในการหายใจค่ะทำให้อึดมาก สามารถอยู่บนบกที่มีความชื้นได้นานกว่าปลาทั่วไป ถ้ามันพลัดขึ้นมาบนบก อย่างเช่นตอนน้ำท่วม มันก็จะดิ้นกระเสือกกระสนก็หาทางกลับลงน้ำได้ในระยะทางสั้นๆนะคะ ไม่ใช่เดินข้ามทุ่งเป็นวันๆ
อ๋อ แค่ดิ้นดิ้นไป
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องกินปลาหมดบ่อนี่ก็ไม่จริงค่ะ ถ้ามันกินทุกอย่างจนหมดตัวมันเองก็จะไม่มีอะไรกินแล้วก็สูญพันธุ์ไปในที่สุดนะคะ ในแหล่งน้ำธรรมชาติมันก็อยู่ร่วมกับปลาชนิดอื่นได้ หรือแม้แต่จระเข้ก็อยู่ร่วมกันได้ค่ะ ส่วนเรื่องกินหมานั้นเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ด้วยขนาดและสรีระของมัน
แต่ถึงจะเดินบนบกได้ไม่นาน แต่มันก็อึดกว่าปลาทั่วไป แล้วก็ดุร้ายมาก แบบนี้ก็กลายเป็นปัญหาสินะครับ โดยเฉพาะในที่ที่มันไม่ใช่ปลาท้องถิ่น หรือมีจำนวนมากเกินไป อย่างข่าวที่เขื่อนแถวโคราช
ถูกต้องค่ะ นั่นเป็นปัญหาใหญ่เลยค่ะ ในประเทศไทยเอง อย่างกรณีที่เขื่อนลำแชะ จังหวัดนครราชสีมา ปลาชะโดสร้างความเสียหายอย่างหนักเลยค่ะ ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระชัง มันสามารถกัดตะข่ายกระชังให้ขาดเป็นรูใหญ่ แล้วก็มุดเข้าไปกินปลาที่เลี้ยงไว้จนหมด หรือทำให้ปลาหนีออกจากกระชังได้ นอกเหนือผลกระทบทางเศรษฐกิจแล้วนะคะ มันยังส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างรุนแรง เพราะว่ามันเป็นนักล่าอันดับต้นๆ ที่กินปลาท้องถิ่นหลายชนิดเป็นอาหาร และที่สำคัญคืออัตราการรอดของลูกอ่อน หรือลูกโครกของมันสูงมากค่ะ อาจจะมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ เพราะมีพ่อแม่ที่ดุร้ายคอยปกป้องดูแลอย่างใกล้ชิดทำให้ประชากรปลาชะโดเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วในแหล่งน้ำที่มันเข้าไปอาศัยอยู่ แล้วก็ส่งผลให้ปลาชนิดอื่นลดจำนวนลงอย่างน่าเป็นห่วงเลยค่ะ ถึงขั้นที่หน่วยงานประมงบางแห่งแนะนำเลยว่า หากจับปลาชะโดได้ควรนำขึ้นมาใช้ประโยชน์หรือกำจัด ไม่ควรปล่อยกลับลงแหล่งน้ำอีก เพื่อช่วยควบคุมประชากรแล้วก็ลดผลกระทบค่ะ
ฟังดูแล้วปลาชะโดนี่มันนักล่าตัวฉกาจของจริงเลยนะ ทั้งพลังกัด ความดุร้าย สัญชาตญาณการปกป้องลูก เอาละครับ มาถึงช่วงที่หลายคนรอคอย จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ถ้าเราจับปลาปิรันย่ากับปลาชะโดที่มีขนาดตัวเท่าๆกัน มาใส่ไว้ในพื้นที่เดียวกัน ให้สู้กันแบบตัวต่อตัวเลย ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ ผมเห็นในเว็บบอร์ดเด็กดีอะก็เคยมีคนตั้งกระทู้ถกเถียงเรื่องนี้กันอย่างดุเดือดเลยนะ
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ถ้าต้องวัดกันแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หรือ หนึ่ง วี หนึ่ง นะคะ โดยพิจารณาจากปัจจัยที่เราคุยกันมาทั้งเรื่องความดุดัน ความก้าวร้าวโดยธรรมชาติ พลังการกัดที่เน้นสร้างความเสียหายรุนแรงในครั้งเดียว แล้วก็นิสัยหวงถิ่นอย่างสุดขีดเอ่อปลาชะโดน่าจะมีภาษีดีกว่าค่ะ
ชะโดเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือจุดแข็งสำคัญของปิรันยาที่เราเห็นคือการรวมฝูงใช่ไหมคะ ซึ่งประโยชน์หลักคือใช้ในการป้องกันตัวจากผู้ล่า แล้วก็การรุมแย่งชิงอาหารที่มีจำกัดอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่เพื่อการต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับนักล่าชนิดอื่นโดยตรง
หมายความว่าปิรันย่าจะเก่งเมื่ออยู่เป็นฝูง แต่ถ้าต้องสู้เดี่ยวๆล่ะครับ
ใช่ค่ะ ในขณะที่ปลาชะโดเนี่ย โดยธรรมชาติเป็นนักล่าเดี่ยว หรือ solitary hunter ที่ทรงพลังอยู่แล้ว มันเชี่ยวชาญการซุ่มโจมตี แล้วก็การกัดเพียงครั้งเดียวของมันก็รุนแรงพอที่จะทำให้ปลาขนาดใกล้เคียงกัน บาดเจ็บสาหัสหรือตายได้ทันที อย่างที่เราเห็นตัวอย่างปลานิลโดนขาดครึ่งอะนะคะ ความเห็นในเว็บบอร์ดเด็กดีที่คุณพูดถึง ก็น่าจะสะท้อนความเข้าใจในลักษณะนี้แหละค่ะ คือมองว่าชะโดตัวเดียวสามารถจัดการปิรันยาตัวเดียวได้ไม่ยากด้วยการกัดที่รุนแรงกว่า แล้วก็ธรรมชาติที่ก้าวร้าวกว่ามันต้องเผชิญหน้ากัน
อืม งั้นก็พอจะสรุปได้ว่า ถ้าสู้กันเดี่ยวๆ ปลาชะโดมีโอกาสชนะสูงกว่า ด้วยความดุร้ายส่วนตัวและพลังการโจมตี แต่ถ้าเปลี่ยนสถานการณ์ล่ะครับ เป็นปลาชะโดตัวเดียว ไปเจอฝูงปิรันย่าที่กำลังหิวโซ หรือกำลังอยู่ในโหมด feeding frenzy สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปได้
ถูกต้องค่ะ มันเป็นอันตรายคนละรูปแบบกันค่ะ อันตรายของปิรันยาส่วนใหญ่ถูกขยายเกินจริงโดยสื่อก็จริงนะคะ แต่ก็มีอยู่จริงในสถานการณ์เฉพาะ อย่างเช่น การรุมกินซากอาหาร การป้องกันรังเมื่อถูกรบกวนมากๆ หรือช่วงที่สภาพแวดล้อมกดดันจนขาดแคลนอาหาร ซึ่งพลังของจำนวนฝูงอาจจะน่ากลัวได้เหมือนกันค่ะ ส่วนอันตรายของปลาชะโดมาจากพลังทำลายล้างและความก้าวร้าวของมันในฐานะปัจเจกหรือนักล่าเดี่ยวๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูผสมพันธุ์ที่มันห่วงลูกอ่อนมากๆค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ทั้งคู่ก็มีอาวุธคือฟันที่น่ากลัว แล้วก็แรงกัดที่สูงมากเมื่อเทียบกับขนาดตัวของมันเองนะคะ
สรุปแล้ว ดูเหมือนว่าในการต่อสู้ตัวต่อตัว ปลาชะโดจะเป็นฝ่ายคว้ามงกุฎเรื่องความดุร้ายไปครองนะครับ ส่วนชื่อเสียงอันน่าสะพรึงกลัวของปิรันยา ก็มีทั้งส่วนที่เป็นตำนานจากการปรุงแต่ง และก็ความจริงที่ถูกขยายผลด้วยพลังของจำนวนฝูงในสถานการณ์พิเศษ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ พอเจาะลึกลงไปแล้วเนี่ย ทั้งคู่ต่างก็เป็นสุดยอดนักล่าที่ปรับตัวได้อย่างน่าทึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศตามธรรมชาติของตัวเองในถิ่นกำเนิดด้วย
ใช่เลยค่ะ และการเปรียบเทียบนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่า บริบทหรือสถานการณ์แวดล้อมนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแรงกดดันจากสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ อย่างเช่น ภัยแล้ง น้ำน้อย ปัจจัยทางชีววิทยา อย่างฤดูผสมพันธุ์ การปกป้องลูกอ่อน หรือแม้กระทั่งการเล่าเรื่องผ่านสื่อต่างๆ ก็ล้วนมีผลต่อพฤติกรรมที่เราสังเกตเห็น แล้วก็การรับรู้ภาพลักษณ์ของสัตว์เหล่านี้ค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น เราจะเห็นเลยค่ะว่า ความเข้าใจผิดหรือการตีตราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆ
ทำให้เราได้มุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ว่า ใครฟันคมกว่า หรือใครกัดแรงกว่า แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรสำหรับเราที่มองเข้าไปศึกษาชีวิตของพวกมัน
นั่นเป็นประเด็นที่น่าขบคิดต่อเลยค่ะ เมื่อเราพิจารณาว่าปลาทั้งสองชนิดนี้แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวออกมาอย่างชัดเจนเมื่อรู้สึกเครียด ถูกคุกคาม หรือต้องปกป้องสัญชาตญาณพื้นฐานที่สุดคือ การดำรงเผ่าพันธุ์ผ่านลูกหลาน มันก็อดตั้งคำถามไม่ได้นะคะว่า การที่เราตีตราพวกมันว่าเป็นสัตว์ประหลาด หรือปีศาจแห่งลุ่มน้ำเนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นเพราะเราเข้าใจผิดในสัญชาตญาณการเอาตัวรอดตามธรรมชาติของพวกมันเอง หรือว่าเพราะเราเข้าไปรุกล้ำพื้นที่แย่งชิงทรัพยากร หรือทำลายวิถีชีวิตตามธรรมชาติของพวกมันมากน้อยแค่ไหนคะ โดยเฉพาะในยุคที่ระบบนิเวศทั่วโลกกำลังเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักจากการกระทำของมนุษย์
เป็นคำถามที่ชวนให้คิดตามและมองย้อนกลับมาที่ตัวเราเองจริง ๆ ครับ ขอบคุณที่มาร่วมกันเจาะลึกเรื่องราวของสองสุดยอดนักล่าแห่งลุ่มน้ำในวันนี้นะครับ และพบกันใหม่ในการสำรวจข้อมูลครั้งหน้า สวัสดีครับ